คลื่นสวัสดมันแรง สวัสดีค่ะ FC ชาวราศีมังกร FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง อาจจะเห็น ฉาก เปลี่ยนไปเนาะวันนี้พี่มาหัวหิน นะคะ มาทำงานก็เลย ถือโอกาสมาอัดคลิปที่นี่ด้วยอาจจะ ช้าไปนิดนึงสำหรับเดือนกันยายนข้างหน้านี้นะคะ โอเค ชาวราศีมังกรเกิดอะไรขึ้นบ้างในเดือนกันยายน เกตทับลัคนาเครียดคิดมาก งานเยอะกังวลไหนจะงานลาดงานหลวงยุ่งปนไปหมดเจ็ดทับลักอยู่แล้วด้วย แล้วเป็นเกษตรมั่นคงนะคะ เข้าเกณฑ์อายุนะ บางท่านก็อาจจะเป็นช่วงเวลาได้เกษียณแล้วหยุดพักสำหรับคนที่ยังหนุ่มแน่น ก็เป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวนะ มันก็จะเหนื่อย นะคะเหนื่อยเพราะดาวเสาร์นะมันเป็นลักษณะของคนที่เหนื่อยเครียดคิดมากกังวลช้า เนาะ ดาวดีๆอยู่ที่ภพมรณะ คุณต้องระวังเป็นพิเศษ ใช้การเดินทางมาหลบดวงนะคะเป็นช่วงที่บางทีเกิดท้อๆเพราะอาจจะต้องทำงานอยู่คนเดียวแบกงานอยู่คนเดียวคิดอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียวหยุดอยู่เฉยๆดีกว่าไหมบางทีในใจคิดนะ โอเคหลังวันที่2กันยายนไปเนี่ยนะคะ แนะนำให้ดูแลตัวเองเป็นพิเศษเพราะว่าทุกอย่างมันถาโถมเข้ามานะอย่าประมาท แล้วก็ จัดระเบียบ1 2 3 4 5อย่าไปทำมั่วๆนะคะมันจะทำให้เสียหายการลงทุนช่วงนี้เดือนนี้มีอุปสรรคหยุดไว้ก่อนจะคิดจะจ่ายอะไรช่วงนี้ก็ ดึงไปก่อนดึงไปก่อนนะคะ การงานเนี่ยคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าการทำงานคนเดียวนั้นนะบางทีมันก็ทำให้การขับเคลื่อนมันช้าลง ช่วยกันดีกว่าใช่ไหมรวมพลังกันให้มันลุล่วงไปได้โดยเร็วดีกว่าการขอความช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่เรื่องเสียหายไม่ใช่เรื่องเสียเกียรติไม่ใช่เรื่องเสียหน้าแต่เป็นเรื่องดีซะด้วยซ้ำดีในหลายๆเรื่องคุณจะเหนื่อยน้อยลงคุณจะได้เพื่อนมากขึ้นคุณจะได้เปิดหูเปิดตาจากความคิดและไอเดียใหม่ๆของคนที่เข้ามาช่วยคุณนะคะแล้วคุณก็จะมีความสุขขึ้นด้วยไม่ต้องมาแบกภาระคนเดียวใช่ไหม บางทีเราคิดว่าเรา ไว้ใจคนอื่นไม่ได้ไงเพราะว่าพอดาวลักษณะอย่างนี้แล้วมันก็จะทำให้คุณแบบว่า ระแวง ไม่ต้องระแวงนะคะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องการความช่วยเหลือ ต้องเปิดคุณต้องเปิดใจให้คนอื่นเขาเข้ามานะคะไอ้ที่ผ่านมามันปิดก็ช่างมัน แต่ตอนนี้ต้องเปิดละต้องเปิด เรื่องการเงินเนี่ย เขาเรียกอะดาวเป็นอัมพุเกณฑ์เนาะดาวการเงินไม่เดือดร้อนการเงินสักเท่าไหร่หรอกคุณมีเงินจะใช้นะไหว้พระเสาร์กับเทพพระราหูที่เป็นเทพ ที่ อำนวยโชคลาภการเงิน และก็เสริมบุญบารมีให้คุณ คุณจะทำให้ ชีวิตของคุณเนี่ยมีเรื่องดีๆเข้ามามากกว่าเรื่องร้ายๆเพราะอย่างไรก็ตามคุณจะมีเรื่องการใช้เงินเยอะแน่นอนแต่เพื่อเป็นการปิดจ็อบนะหรือเป็นการเป็นจบสิ้นหรือเป็นการจัดระเบียบการเงินนะคะความรักของชาวราศีมังกรเนี่ยคนโสดเนี่ย ที่โสดเลยนะหยุดก่อน นะหยุดก่อนเพราะตอนนี้มันจะมีอะไรมาเร่งเร้าคุณเหมือนเป็นช่วงที่แบบถ้าคุณไปเจอคุณจะหลงรักเขาอ่ะโดยที่ไม่ลืมหูลืมตาเราเตือนคุณแล้วนะ การไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยมันทำให้เรามองไม่เห็น จุดด้อยจุดเสียของคนที่จะเข้ามาในชีวิตเรา นะอันเนี้ยมันผิดพลาดไม่ควรซึ่งปกติแล้วอ่ะชาวราศีมังกรจะไม่ค่อย ด่วนจีอะไรแบบนี้แต่เผอิญว่า เดือนนี้มันมีดาวเกตจรเข้ามาทับแล้วเกตมันจะมาเร่งทุกอย่างเร่งในสิ่งที่ทั้งดีและไม่ดีนะเร่งนี้ไม่ดี จริงๆดาวเสาร์มันเป็นดาวที่ หมายถึงความช้านะ ความช้าความหนืดความยากความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงพอมีดาวเกตเข้ามาเร่งมันก็ จะเร่งไปสองทางก็คือเร่งให้ลักษณะดาวเดิมเนี่ยมันเป็นมากยิ่งขึ้นแต่เผอิญว่าดาวเสาร์ในตำแหน่งเนี้ยมันได้เกษตรไงพอได้เกษตรปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องกับตาลปัตร ได้เหมือนกันนะคะสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับช่องปาก นะต้องระวังเกี่ยวกับช่องปาก ชาวราศีมังกรเนี่ย เดือนนี้นะ เป็นเดือนที่ตกสุภะใช่ไหมแต่เผอิญว่า เกตกับเสาที่ทับลัคนาอยู่มันก็มาเร่งให้ วุ่นวาย ยุ่งเหยิงคิดมากคิดไม่นิ่ง จากที่เคยคิดอะไร อย่างเดียว อันนี้เริ่มคิดหลายอย่างเริ่มคิดหลายอย่างหลายมุม ดังนั้นถึงได้บอกไงว่า ปรึกษา แชร์ความคิดของเราให้คนรอบข้าง ช่วยว่า yes or no โอเคไหม อันเนี้ยนะ ความเครียดของคุณก็จะหายไป นะคะความกังวลก็จะหายไปทุกอย่างก็จะผ่านไป โอเค ฟังแล้ว จะรู้สึกว่า มัน เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย นะเพราะมังกรก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่เป็นราศียอดดี ในปีนี้นะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดแชร์พี่รบกวนฝาก กดให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งหน้าให้วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย